นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแห หนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุงนะ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอาภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแห อยู่บริเวณหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุงนะนี่ มื้อนี้ผืนละ 50 บาททุกที่เด้อพี่น้องเอ้ย ผืนละ 50 บาททุกที่เด้อ นี่คือภาพบรรยากาศในงานเขาเจ้าตึกแห บริเวณหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุงนะ นี่บรรยากาศมีน้ำบ่หลายได้ น้ำบ่หลาย ปลาหลายพี่น้อง เขาเจ้าได้ปลาหลายได้ มันปลาตัวใหญ่ได้ ถืกจิดุ้งถืกแหก็ได้ นี่คือภาพเหตุการณ์เขาเจ้าพาปูพาปลาตึกแห อยู่บริเวณบ้านท่าเยี่ยมแคมพุงนะนี่ ใกล้ๆ กับสะพานบ้านท่าเยี่ยมได้ มีการตึกแหใส่มองได้ หนองน้ำพุงลัดอันนี้ หนองหลวง หนองหลวง เบิ่งได้เลย สิว่าแม่นหนองนาคเด้ หรือว่าจะเป็นหนองหลวงอยู่นี่ นี่คือภาพบรรยากาศในงานเขาเจ้าตึกแหใส่มอง อยู่บริเวณหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมแคมพุงนั่น นี่คือเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้านะ เขาเจ้ามาตึกแหใส่มองแล้วนี่ ถามเขาเจ้าว่าผืนละ 50 บาททุกที่ได้ ผืนละ 50 บาททุกที่ หนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมนี่ มีคนได้ปลาได้มื้อนี้ เขาเจ้าได้ปลาตัวบักใหญ่เด้ เจ้าถืกจิดุ้งถืกแหก็ได้ มาได้ตัวเดียวคุ้มค่าพี่น้อง ผืน 50 บาทคุ้มค่า ได้ตัวเดียวก็ได้แล้วคุ้มค่า นี่คือภาพบรรยากาศในงานเขาเจ้าพาปูพาปลา อยู่บริเวณบ้านท่าเยี่ยมนะนี่ คนนี้ได้แล้วปลานี่ ได้ปลานี่ คนนี้ได้ปลานี่ ว่าสำน้อยได้ปลาแล้วนี่ คนนี้ตัวนี้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อก็หลาย ปลาปีก็หลายได้มื้อนี้ หนองบ่ใหญ่พี่น้อง ได้ปลาคู่ๆ เลย ผืนละ 50 บาทนี่ พอชั่งเบิ่งแล้วนี่ ได้ตัวเดียวก็คุ้มค่าแล้ว นี่คือภาพเหตุการณ์เขาเจ้าตึกแหบริเวณหนองน้ำพุงลัด บ้านท่าเยี่ยมนะ มันบรรยากาศคักบัดนี้ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน พอดีได้อ พอดีได้อ นี่คือภาพเหตุการณ์เขาเจ้าหาปลาบ้านท่าเยี่ยมแคมพุงเลยมื้อนี้ คักบรรยากาศมื้อนี้ คืออยู่ น้ำแห้ง น้ำแห้งพี่น้อง คือสิได้ปลา ถ้าตึกดุ้งก็ตึกได้ ตึกแหก็ตึกแหนะ